พี่พีพีกับพี่พัทยาพี่พัทยาวะพัทยาแล้วหนึ่ง
เปลี่ยนชื่อ
ขอโทษ
เปลี่ยนชื่อให้พี่เขา
แม่ค้าขอโทษค่ะพี่นะคะสวัสดีพี่ตั้มนะสวัสดีค่ะนี่นะ นี่เลยค่ะพี่จะมีสีแบบนี้ค่ะมีเป็นมังกรโค้งนะคะแกะสลักลายเถาวัลย์เกี่ยวซับกับดอกไม้นะคะทรงท้องปิงแล้วก็เป็นทรงฮ่องเต้ค่ะพี่
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม สวัสดี
มีสีแบบนี้นะคะคุณพี่สนใจเป็นแบบไหนพี่แจ้งไหมคะมาได้เลยนะฮ่องเต้สวยนะคะ อ่ะฮะสวยมากพี่นะคะพี่ตั้มนะ
อันนี้สรุปเอา
อ๋อทำไม
ก็มันเกินไง
อ๋อโอเค นะคะ
แม่ค้างงละแม่ค้างงละ
โอเคนะสวัสดีพี่ๆ14 user นะคะอยากรับชมเป็นสินค้าแบบไหนสอบแบบกลมๆไม่มีหรอที่ไม่ใช่ท้องปิงค่ะเป็นแบบว่าเป็นโดนัทใช่ไหมพี่
ลองโดนัทดูที่ร้าน
ทรงโดนัทใช่ไหมพี่พีแบบว่าเป็นแบบกลมๆอันใหญ่ๆแบบมนๆ